พี่น้ำนะอาจารย์
โอ้ปาดสองบาวเห็นอย่างเนาะสองบาวเนี่ยเนาะเห็นอย่างนี้อาจารย์
หอยครับหอย
สิต้มบักหอยครับ
โอ้ยหอยยังมาหลายเถอะ ปาดโต หอย
เชื่อ
เชอ เชอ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 รี่
เชื่อ เชื่อแองปัง
ปาดไปไปสนะ
กินหอยแรงดี
กินหอยแรงดีครับกินกินบักหอยนี่คือสุดยอดอยู่แล้ว
แม่กินหอยแรงดีกินบักหอยนี่แรงถอย
เออเอาว่ากันไป ปุ้ยครับครับครับพี่น้องครับสวัสดียามมาแรงอีกคลิปหนึ่งครับพี่น้องครับย่ำค่ำย่ำมืดบัดนี้ ทีมงานเขากำลังสิต้มบักหอยครับพี่น้องจานร้อยดังไฟให้เพื่อนว่างัน อ้าวไฟข่อยติดแล้วเด้อ ใส่บักขามเปียกแล้วบ่เนี่ยอ้าว บัก
ใส่ดอกเอาใส่เป็นตะไคร้กับพ่อครับเกียร์เกียร์ห้อย
บัก บักขามเปียกกับเกลือตัวเดี๋ยวก็จะบักขามมาใส่ให้ซะนะ ต้มบักหอยพี่น้องต้มบักหอยยามมาแรงครับผม ทีมงานผู้บ่าวไทยบ้านเฮาอีกแล้วครับต้มบักหอยมื้อนี้สะใส่พระถาดคักๆจักบาทกันนะ เอาเกลือบ่เอาใส่เลยเกลือเจ้าเออก่อนใส่บักขามเปียก นี่บักขามเปียกก่อน
ครับแช่น้ำมันรู้จัน
โอเคเอาปิดฝาเลยอาจารย์
แช่น้ำสิครับ
แน่นอนครับผม
มันจะบักขามเปียกดิ
น้ำบ่ต้องใส่เลยเดี๋ยวมันขึ้นมาเอง
บักขามแช่น้ำสิคือบักขามเปียกบักขามตากฝน
แมนมันซุ่ม มันซุ่มๆนี่แหละเอาขามตากฝนนี่แหละ ต้มบักหอยครับพี่น้องครับมาอีกจังหน่อยมาโซโรกัน ตำสายบัวสายบัวข่อยล่างไว้แล้วที่ใส่บางหันสายบัวข่อย มา จะตำสายบัวนะคุณนายกริกนะ
ค่ะ
นี่ไง
ค่ะ แซ่บเนาะ
แมนครับมื่อนี้พักกันไปหาสอนหวกได้บักหอยได้อหย่างยังน่ะ
โอ้
โอ้
ภาพเสริมร้าน
ปัดโถ
เสริมดวง
คืองามแต่เนาะเฮ็ดเองตัวนั้น
แน่นจ้ะเรือสำเภา
เรือสำเภา นี่ครับพี่น้องครับตำสายบัวบัดนี้เดี๋ยวจานร้อยสิโซ่ฝีมือตำสายบัวสู้ทีมงานกิน นะครับกับทีมงานผู้บ่าวเทศบ้านอีกมือหนึ่ง มือนี้นะครับผมกำลังจวดจัดฟัดบึ้มกันครับจัดตามสวัสดีครับผมสวัสดีรอบสองอีกแล้ววันนี้เรา
ครับ เริ่มรับสองครับ
ได้ไปซ่อนหวกมาได้บอกหอยมาด้วย
แมน
วันนี้จะต้มหอยกันเดี๋ยวผมตำสายบัวเด้อตำสายบัวมาสดกันเนาะ
แมนครับเพราะผมยืนตำไม่ได้
จ้าอืม
ช่วงล่างผู้ดีคันซี่ห้าง
ครับผม เอาผู้นี้เฝ้าหมอเด้อขอจะไปตำสายบัวเด้อ
โอเคครับ
โอเคครับ นี่เสร็จแล้วพี่น้องครับตำสายบัวครับพี่น้อง ตอนตำ มันยากเลยบริไทยพี่น้องเบิ้งครับ ถ้าตำแล้วจังมาเบิ้งน้ำกันพี่น้องใส่อีปูพร้อมด้วยเนี่ย ตำสายบัวสูตรจานหลอย เดี๋ยวได้ซิมพี่น้องมาก่อน โอ้แดงจื้อคือมาหน่อยว่ามันตำมะขามหน่อย นี่ครับ โอ้ สุดยอดเลย อืม จวดจานแห้งพี่น้องจวดจานแห้ง ตามสายบัวครับพี่น้องครับเรียบร้อยครับ ทาต้มบักหอยบัดเนี่ย อ้าวมาแล้วครับมาแล้วต้มบักหอยเต็มถาดบักไง นี่ตำสายบัวจานร้อยมาแล้วครับพี่น้องเอาเจียวจำบักนาวพร้อม โอ้เต็มถาดว่าไงเลยต้มหอยมาเนี่ย จวดจัดจวดจัดยังอย่าพ่อจานอยู่หัน
ย่างครับย่าง
ปาดมามามาพี่น้องมาจวดต้มหอยน้ำกันใช่ล่ะ ท่านอบตไปใช่ล่ะ ปืดมึงดูล่ะ ปืดหน่อยเป็นไงนึงไหม เอาจานตั้มเอา ดึกดึกจานตั้มดึกนี่เจียวข่อยเฮ็ดบ้าว่างั้น เออดึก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  นี่ขับมาไงเลยหัวมาไงเลยตัวนี้
แม่นครับ
ป๊าดโถสมไปหาบ่เฮา ปืดโถ ไปได้เจียวข่อย <laughs> ฮ้อนวะ ฮ้อนเอา
สุดยอดครับ
ปืด หัวบอกหอยไหมเอาไหมท่านสบายใจจะค้ำดู กิ๊กคุณนายกิ๊กมามา
เอาเลยค่ะ
มาคุณนายกิ๊กมาโซโล่ดูซิสักหน่วยสองหน่วย
ฮ่าฮ่า
มาท่านสบายใจมาเอาตามันออกหน่อยเด้อ บอกหอยเชอรี่ต้องเอาตามันออกนะท่านนะ
มันเป็นหอยอะไรเนี่ยนึกว่าหอย
หอยเชอรี่หอยไล่ก็มี
โอ้หอนหอน
หอยหอยไล่หน่อย โอ้ เฮ็ดเป็นอยู่ตัวนี่ หอมหุยๆเลยเออเออกระมังมาใส่อันเปลือกมัน ปาดโถ คักหลายคักหลายเอาดึกดึกท่านดึก
เอาจานไปให้เจ้า
อืม
เอาอาจารย์
ปาดโถ <coughs> โอ้
อืม
สายตามันมีบ่ตาบ่ตัน
ออกแล้วครับ
ตาออกเลยติ
เอาเจ้าเอาเจ้า
ฮะให้ค่อยติ
เจ้าวะ
ปาดโถมามามา มาพี่น้องมาเบิ่งน้ำกันครับพี่น้องมาเลย ปืดครับนี่ครับ
อร่อย
อืม
สุดยอด
เจ้ายังผสมนะ
พอดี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 
ผมพอดีครับพอดี
อืม
สะอาด
เดี๋ยวเราขอตั้งกล้องให้ดีก่อน ขออนุญาตตั้งกล้องครับพี่น้องครับ โอ้พี่น้องเอ้ยบาดนี้ขออนุญาตตั้งกล้องใส่เลยเด้อ ใส่ละอบตไปใส่ละ
อันหอยนี้ท่านได้แต่ใดมา
หอยนี้ไปขอเข้ามา
เออไม่ได้ขอเขามาแต่ขอเขามา
โอ้ไม่ได้โอ้หน่วยบอกใหญ่เลย ขออนุญาตเอาเอาหอยออกลูกตัวนี้ ปาดโถ หน่วยใหญ่ๆไปดอกครับแต่ละหน่วยครับผมอ่ะ อืมโอ้มาหอดเลยเอา หอนโพดหอนโพด อุ้ยอุ้ยพอได้กินบอกสจวดเลย
อืม
โอ้ขี่มันกินอะไรวะเนี่ย
ได้แล้ว
บอกครับมันมันมันหึ่นมันมันหัดมันหัดแมน
มันเห็นบ่ มันเป็นเนี่ยอะไร
ผมก็ไม่เคยกินหรอกว่า
เออเอาไปก่อนสิ มันคือบอกหอยปังบ่จะนี่ข่อยว่า
กันไหนคือกัน
ลองชิมมึงเบียง
โอ้ไข่มันก็มี
อยากเอาตัวไหน
กินขี่บอกหอยเชอรี่ปฏิตาตูปฏิว่าบนทาได้เนาะ นี่ครับพี่น้องครับหัวปลาแกงเลยครับ แต่ว่าเขาเอาตามันออกก่อนสายตามันอยู่มองไหนบัด นี่ไงเจอแล้วเจอแล้ว
นี่เด้
อุ้ย มันห่อน
โอ้หวานดีหวานดีหวานหวาน
แม่นบ่
แม่น
ใหม่ๆสดๆเนาะ
บอกเขาต้มแล้ววันนี้ไม่กินหยาบ
อืม
อืม
มันบ่เหนียว
อุ้ยนี่เดี๋ยวตามันเห็นแล้ว
พวกของยายครับ
นั่นละ
อุ้ย แม่นบ่นี่แม่นบ่ตัวนี้บ่
แมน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 
นี่นี่ยังอีกแล้วนึงอยู่
เฮ้ย
เอามือแก้วเลยมือนั่นเลย
นี่มันบ่อุ
เออ้
ยนี่ โอเคหลอดแยกแทรกมาเนี่ยดึก
ถั่วต้ม
หอยต้มเดี๋ยวมาตัวต้มอยู่ไหนหอยต้ม
โอ้ยตัวกัน
ดึกพี่น้องดึกดึก อืมก็ได้ดึกมั้ยแม่
ค่ะ
หอยนี้ถ้าได้แต่ใดมา
ไปงมมา
ไปงมมาไปขวาเข้ามา
อบตเราอาบน้ำ
อืม อื
ไปได้ตำสายบัวกว่าสดไป
ม สุดยอดเลย
ใส่กระปูพร้อมเลยพุ่นน่ะ นี่พี่น้องครับพี่กระปูพร้อมครับ ตำสายบัวใส่อีปูพร้อม อืม สดตำสายบัวก่อนพี่น้องครับ อือหือ
อืมเสียงไหม อืมเหมือนข้าวเกรียบ
เสียงหยำงามดังกรอบกรอบ
ว่าเป็นเสียเจ้าของแตกวะ
อืม แถวไว้ดีอยู่เอา แถวไว้สุดยอดเลย โอ้นี่เจอแล้วหัวนี่นี่
เออ พักเบรกก่อน
เออยังอยู่ว่าอยู่ในหม้อเอาเอาประเทศประเทศไปน้องเมืองน้ำ
ยังครับยัง
ประเทศจานน้ำประเทศ
อืม
จานลอยว่าจะกินล่องล่องกินไข่กับขี่มันเบิ่งบ่กล้ากินอยู่พี่น้องตัวนี้ จัดตั้มแล้วว่าไม่ผู้ใดกล้ากินว่าซั่นว่าข้อยว่าสิลองเบิ่งอยู่นี่ คือน้อยในสุกบ่คือดึงออกยากจังนี่
โอ้ ฟ้ามันเปิดแล้วมั้ง
เป็นอาจารย์ได้เลย โอ้ยบักหลายได้พี่น้องเด้อ
ว่าตรงตรงเคี้ยวลงน้ำมันเป็นน้ำได้นี่ครับเดี๋ยว
เอาเอาติ หลายแห้งพี่น้องหลายแห้ง อุ้ยไข่ก็งามงามตัวพี่น้องน่าสิกินได้เนาะ ขอเสียดายได้เฮ็ดจังไดวะ
ลองมือเปียงใจรู้หรอ
ไข่หอยเชอรี่นี่
กินแล้ว กินแล้วหวานดีเนาะ
แม่นอยู่มันงามนะอาจารย์
โอ้
ปื๊ดหลายอยู่ตัวนี้เต็มหม้ออยู่ตัวนี้
เหลืออีกครับนี่
ยังอีกอ่ะ
ล้างอีกกระโถกนึง
ป๊าดบักหลายเลยพี่น้องเอ้ย มามากินบักหอยน้ำกันพี่น้องครับมื้อนี้ ปื๊ดโถ เอ้ย นี่นี่นี่ ได้แล้วครับน้อยนึงครับนี่
ว้าว
มันหวานหวานเนาะต้มใหม่ๆเนาะ นี่ครับพี่น้องครับน้อยบักยังไงเลยครับ
มันหวานผ่อย
ลองบ่
ๆเอาไหมเอาวะเอาวะเนี่ย
ใครเป็นไหมลองบ่เนี่ย
บ่
บอกใครไม่เคยกินถ้าอันบอกถ้าให้ปังอ่ะก็กินได้น้อยบ่อันไอ้บ่บ่อันนี้มันตัวนี้มัน
แม่ใครมันกินได้
เออ
เอามาขัวกดมันเนาะ
แม่นมันจะเรียนอาจจะกินได้แล้วกว่า
นี่กันละ
โอ้เสียบไปเลยด้วย ป๊าดบ่ธรรมดาไหม
อืม
แซ่บเลยพี่น้องเลยแซ่บแซ่บครับ มันเป็นอะไรที่แบบว่ามันนุ่มเนาะ กรุบกรอบกรุบกรอบแบบหวานๆนะพี่น้องเอ้ย
หวานหวาน
แต่อยากกินอยากกินขี้มันลองดูดิลองดูเป็นไงวะลองดูซิขี้มันเนี่ย
กรุบกรอบกรุบกรอบ
กินขี้บงหอยสลีครับลองมาครับพี่น้อง
อืม
โอ้ยมันก็คือขี้บงหอยปังนี่ละ
แม่มันคือกันล่ะสายพันธุ์เดียวกัน
เออ ได้อยู่จานได้อยู่ผมกินแล้ว
เห็นบ่
ได้อยู่ครับได้อยู่
แต่ว่า ไข่มันน่าสิหวานดิเพราะว่าเนาะมันมันสีมันเป็นตะแซ่บเนาะ
บักหอยคือกันนอนตัวอย่างดอกเอาแต่ตามันออกกับพ่อแล้วเชอรี่
ไปจัดระเบียบร่างกายก่อน
นี่ครับพี่น้องครับ
โอ้เผ็ด
อืม สุดยอดเลยครับ
หวาน
ต้มไม่ไหม้ครับเต็มถาด อืม อืม เบิ่งตะกาบมันครับมันยังไง
หาที่ไหนไม่ได้อีกแล้วครับ นี่แหละครับก็ว่ากินหอยแรงดี
สดอันนี้ก็เด้อ สดตำสายบัวก็เด้อ
โอ้เรียนบอกแต่แต่เราก็มาขั้นเจียวซะแล้ว
เอาแม่บอกสจวดเอาแม่
โอ้ก็ทำแบบนั้นเลย
เดี๋ยวเปียกบอกสจวดจะบาทก่อนพี่น้อง
เอาไปเอาไป
ขออนุญาตเปียกบอกสจวดจะบาทก่อนครับผม ดึกดึกทาจาน
ตัวพวกข้าเองยังไม่กล้าอาจเอื้อมหรอกถ้ามันอักเสบขึ้นมาอีกมิฉะนั้นข้าพเจ้าอาจจะได้ทำหมันโดยการตอนก็ได้ แต่ว่าถ้าตอนหมูตอนหมาตอนวัวตอนคนมันอ้วนดิ
ตอนก้นเนี่ย
ตอนใหญ่ ตอนก็เราจะได้กินบัตร
ตอน ตอนก้นขาดเลยนะเนาะ
เนาะ ข้าพเจ้าเองก็ต้องเป็นขันทีพระยาค่ะ
เอาบอกสจวดก่อนนะพระเจ้าค่ะ
โอ้พี่น้อง
โอ้พี่น้องแซ่บหลายกินผู้เดียวแล้วครับบัดนี้
อืม
บอกสจวดว่าจาน
เอาละ
ทดตามสายบัวก่อนเลยนะ บอกสจวดก่อนพี่น้อง อืม โอ้
อืม เอาอะไรมาเลยอม
ดึกต่อ ต่อต่อต่อเอาอะไรมาแลกก็ไม่ยอมนะเพราะว่ากว่าจะหามาได้นะบอกหอยนี่นะ
อ๋อคือหลักเสียง
โอ้ขี่มันก็แซ่บอยู่ด้วยจาน
หนักมัน
เดี๋ยวเขาว่าเปิดของเขากินครับ
มามาอ้วนมา กินขี้บอกหอยเชอรี่
ของข้าวมีข้าวไหม ตะกงเขาก็
อันนี้ไปกินกับเขาซะดิ
ฮะ
อันอันนี้ไปกินกับเขาซะดอก
เนี่ย
จะไหนกัน
อืม ไว้แก้เสียบท้องนะอาจารย์
ไม่ไปอุ่นใส่กัน
หน่อยนึงนี่ไว้อันนี้อุ่นแล้วเอามาไว้พี่หน่อย
อุ่นแล้วเหรอนี่
อุ่นแล้วจ้ะ
อะไรยังไม่อุ่น
เปอยู่ตรงไหนวะ
กินมาหอยยามมื้อแรงมันก็อร่อยดี
กิน
ขอสักปั้นหน่อย มามา เยี่ยมเลยเที่ยว
ไปพอแล้วคอยนั่งรถก็ได้
โอ้ หยับถอยหยับถอย
อืม
หยับถอยเผ็ด
เรียบร้อย
ถ้ามันนั่งก็ระเบิดเอาความรถก็ได้
เผ็ดเผ็ดเป็นไรพี่น้อง
อืม
ซืนเลย
เพชรตำบัวป่ะ
ทั้งสอง
เป็นน้ำพริก
เนี่ย
อืม
ตำสายบัวกับเสียบ
สูตรอุบล
อืม สูตรอุบล เนื้อแดดเดียวก็เสียบ
เจ็บแค่นี้
เอามา
ถ้าเกี่ยวหลังม้วนใส่ปลาแดกบ่จัน
อืม
ทางอุบล หลังม้วนใส่ปลาแดกบ่
บ่
มันมีทางอำเภออย่างก็ว่าหลังม้วนใส่ปลาแดกเลย
บ้านเป็ดนี่
มันเป็นบ่
อืม
โอ้คักพี่น้องคักคักคัก สุดกูสุดกู อีกสักหน่อยก่อนนะ เอาบอกว่าโอ้ เอาขึ้นหน่อยขึ้นหัวหน่อยจ้ะ บักหอยจอยตัวนี้
อืม
เอา หัวมันหลีตัวนี้โอ้ยหัวจะจอยเลย โอ้จำแก้วบักนาวเขากันดีเนาะ
เข้ากัน
มันเป็นของคู่กันดีเลยว่าบักหอยกับบักนาวนี่โอ้เนี่ย อืมลุยเลย
ได้ไหมครับ
อืม
ฮะ อยู่อั่นเต็นท์รถครับ
ขอยว่าขอยกินขี้มันแซ่บขอยกินขี้ก็น่าวะ
โอ้หมู่เขาจะไปมาเล่นน้ำมัน
ขี้มันแซ่บไหมอาจารย์
อืม
ฟังเลย
อืม หอมไหม นี่ไหม
บอกว่าได้ไปมันอยู่ในอาการท่านดีโซ่เฮ็ดหยังอยู่
มันหัดปะ
อืม เอารอบบางน้อยๆก็ได้นะ
อืมเอาเอา ไปครับ
เพราะว่าเพราะว่าได้การอยู่
อยู่ไส
อืม
กินไปหลายขี้แล้วไม่ก็จะวางกัน
อืม
มันหอมดี แต่ไข่มันนี่แหละบ่กล้ากินอยู่เลยนี่
มันรอด
บ่
ไข่งามๆพี่น้องครับไข่บ่หอยเชอรี่ครับแต่บ่กล้ากินพี่น้อง
อยู่ดอก
แต่ว่าขี้มันคือจังขี้บ่หอยปังบ้านเฮาเลยพี่น้อง
ไปหาตัดตัดกู
ได้การอยู่ขี้มัน
โอ้เผ็ดอ่า
อันอันบ่เล็กไปงานบ่
บ่มันเผ็ดดอกมันฮ้อน
เป็นเผ็ดทั้งวัน
เออมันฮ้อนผสมเผ็ดมันก็เลยเป็นจังซี่เออเออเออมีฮ้อนอีหลีวะ
สิสิไปยิงหนูบ่กับพ่อเล็กบ่
อุ้ย เอาอีจะข้ามส่งท้าย ส่งท้ายคลิปครับย่ำมาเลี้ยงครับพี่น้องทีมงานท่านสบายใจครับอาจารย์ตั้ม ไปนั่งอยู่บนแล้วนะครับท่านอบตเพิ่นไปอาบน้ำอยู่ ก็เลยจวดจาดกันพี่น้องครับกับแก้มย่างอีกเป็นหาดหามันเย็นก่อนจะกินแซ่บๆแต่ว่ากินนะพี่น้องเบื้องน้ำกันก่อนครับนี่คือต้มบักหอยเชอรี่พี่น้องครับ
บ่ว่า
จำเจียวบักนาว ตำสายบัวพี่น้องครับสุดยอดครับกับทีมงานคือเก่าคือเดิมเอ้าจะค่ำ อืม
เออ สุดยอด
โอเคครับคลิปนี้ขอบคุณท่านพี่น้องครับไปก่อนมาเนี่ย
บ๊ายบาย
สวัสดีมากแล้ว
แซ่บไร อืม
ให้มันเย็นก่อนจะกินไหมตอนนี้ คือกินบักหอยพ่อจักยิ้มหรอกพี่น้องมันกินได้เรื่อยๆนะครับผม
อยู่กลางทงเนาะ
โอเคพี่น้องครับขอบคุณเลยครับคลิปนี้ครับไปแล้วครับต้มบักหอยครับ